มาเลยคดีที่เกิดขึ้นกันบ้างค่ะเขาบอกว่ามีโจรเนี่ยขับรถกระบะป้ายแดงมาเลยนะเหมือนคนอย่างตั้งแต่เป็นโจรค่ะ
อืม อืม
ไปตระเวนงัดตู้แลกเหรียญของร้านสะดวกซื้อนะคะที่ว่าใช้สำหรับการซักผ้าของเมืองสุราษฎร์ธานีบอกว่าคืนเดียวเนี่ยจัดการไปแล้วสามร้านค่ะ
นี่เป็นธุรกิจแบบไม่แล้วน้องโบนะครับน้องซีโบนะ
อืมน่าสนใจ ค่ะ
เดี๋ยวนี้รถแบบซักผ้าตู้ธรรมดาไม่มีแล้วนี่ต้องเป็นร้านมันีนี่มีอบมี
อ่าไม่ม ใช
มีแล่กเรียนมีอะไรเรียบร้อย
ค่ะ ไม่ต้องตากนะ
นี่คือร้าน Image Wash นะครับนางสาววราพรออนออายุสามสิบสองปีเจ้าของร้านสะดวกซักยี่สิบสี่ชั่วโมงถนนวัดโพในลึกอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ
ให้การกับตำรวจว่าประตูส่วนสำนักงานของร้านทุกทุบพังเสียหายเครื่องแลกเหรียญส่งสัญญาณขัดข้องจึงได้เปิดกล้องวงจรปิดปรากฏว่าเมื่อเวลาประมาณตีสามสี่สิบนาทีได้มีคนร้ายนะครับขับรถเนี่ยครับรถตู้ทึบสีขาว
อืม อืม
รถปิกอัพนะครับทึบสีขาวนี่นะครับ
ค่ะ ป้ายแดงมาเลยนะ
ได้ป้ายแดงนะครับเข้ามาจอดในมือถือทุ่งเข้ามาแล้วก็ภายในมีเครื่องมืองัดแงะเดินตรงไปยังตู้แลกเหรียญแล้วก็ทำร้ายเนี่ยครับโอ้โห
อืม
ไม่สนใจเลยของใครนะครับกะงัดพังเลยทีเดียว
ภาพชัดเจนเลยนะ
แต่ว่าโชคดีครับตู้แลกเหรียญของต้นชายระบบดึงธนบัตรเข้าไปเก็บด้านใน
อืม ค่ะ
ทำให้คนร้ายได้เพียงเหรียญสิบซึ่งใส่ไว้ในกล่องเพื่อบริการลูกค้าจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ บาท
อืม
ทำให้เครื่องแลกเหรียญซองตู้มูลค่าประมาณเครื่องละ สองหมื่น บาทได้รับความเสียหายทั้งเม็ด
อืม
ซึ่งคนร้ายได้พยายามทุบประตูสำนักงานเพื่อเข้าไปด้านในอีกด้วยแต่ว่าไม่สำเร็จซึ่งคนร้ายใช้เวลาในการลงมืองัดแงะประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะครับ
ภาพกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดนั่นเลยกันที่ว่าเคยเห็นหน้าขาตากันไหมนะแจ้งเบาะแสกับตำรวจได้ค่ะทีนี้ค่ะไม่หมดเพียงเท่านั้นนั่นเลยพี่บ่าวอูค่ะพอหลังจากที่ว่าพี่วราพรแจ้งความแล้วเนี่ยก็มีเจ้าของร้านสะดวกซักที่ว่าชื่อว่าร้านออสเมอริวอชแอนด์ไรนะคะก็อยู่ที่นนวัดโพในลึกค่ะตั้งอยู่ห่างจากร้านเดิมเนี่ยอิมเมจวอชเนี่ยประมาณร้อยเมตร
อืม อืม
ก็มาแจ้งความเหมือนกันบอกว่าทุกคนรายงัดตู้แลกเหรียญเหมือนกันค่ะเบื้องต้นค่ะคนร้ายได้เงินไปเป็นเหรียญนะคะแล้วก็ธนบัตรโดยประมาณ สี่พัน บาทแล้วก็ตู้แลกเหรียญกันแน่นอนได้รับความเสียหายนะคะมูลค่าเครื่องละ สองหมื่น บาททีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งแล้วทีนี้ว่าเจ้าของร้านสะดวกซักที่ว่าเป็นร้านคลีนชัวนะคะอยู่ที่ถนนพอคุ้นทะเลหมู่ที่สามตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนี่แหละว่าทุกคนร้ายเข้าไปลักตู้แลกเหรียญมูลค่าความเสียหายนะคะ สองหมื่น บาทเลยค่ะเหรียญที่สูญเสียไปก็ประมาณ หนึ่งพัน ค่ะ
อืมนี่เดินสายงัดเลยนะครับไป Image Wash Wash เสร็จไป
อืม
Ot Mary Wash and Dry ไป Clean ชัวต่อเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับหลังเกิดเหตุสืบสวนสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีได้ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกตำหนิรูปพรรณคนร้ายเมืองแห่นแต่เดียวชัดอยู่แล้วนะครับและรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจน
ชัดเจน
นางสาววราพรหนึ่งในผู้เสียหายแจ้งว่ารูปพรรณคนร้ายและรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุมีลักษณะเดียวกับคนร้ายที่เคยก่อเหตุในเขตภาคกลางและมีการนำเสนอข่าวทางสื่อมวลชนมาแล้วที่อาจจะแบบเดินซ้ายงัดเลยก็ได้นะครับ
อืมใหญ่ทิ้งท่านนะ ภาคกลางลูกแก้วมาแล้วมาภาคใต้เรียบร้อยเดี๋ยวไม่น่าจะใช้เวลานานนะคะในการจับกุมค่ะก็ขอให้
อืม ครับ
ตามทันเร็วๆละกันนะคะ
เคยคุยกับคนที่ลงทุนร้านพวกนี้
คนรักเนี้ยอ๋อนึกว่าคุยกับคนรัก
<laughs> ไม่ใช่ ก็ประมาณสองสามล้านนะร้านนึงที่เขาลงทุนนะไปงัดเข้าเพื่อนง่ายๆวันนี้ได้ไงนะครับ
อ่า ที่เป็นกิจการเป็นธุรกิจที่ว่าเริ่มได้รับความนิยมจริงๆค่ะบางทีนักเรียนนักศึกษานะไม่สะดวกที่ว่า
อืม ครับ
อีสักอันนี้ก็เป็นร้านที่ว่าสักไปด้วยนั่งรอนั่งเล่นไวไฟ
อื
ไปได้สบายใจค่ะ
ม